สวัสดีครับทุกคนชาวผู้ติดตามช่อง follower อ่อนแก้ว Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปด่า everything นะครับผม โดยที่ผมจะด่าทุกอย่างจริงๆ ไม่สนใจว่าผมจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิด บางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะผมยอมรับบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้ แต่บางทีด้วยความที่ผมอารมณ์อาจจะอารมณ์ร้อน ผมก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกก็คือด่าไว้ก่อนน่ะ แล้วพอถ้าเกิดว่าผมอารมณ์ดีที่หลังแล้วย้อนกลับมาคิดเราอาจจะผิดก็ได้นะ คลิปนี้เป็นคลิปด่า Everything EP แรกนะครับ คลิปนี้ขอด่ารปภนะครับ ด่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด่ารปภตามตึกต่างๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงถนนสาทรครับ สาทรเหนือสาทรใต้ครับ ผมทั้งสองเส้นเลย คือแต่แล้วล่าสุดนี่คือผมก็มาเจอรปภที่หน้าอาคารล็อกเล่ตรงถนนสุนทรโกษานะครับ อาจจะบอกให้รถให้แบบให้รถของตึกตัวเองออกมาอย่างเดียวครับ เนี่ย แล้วโดยตัวผมอะขับรถมอเตอร์ไซค์มาขับมาด้วยความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่อยู่ดีๆ แบบรปภแบบ เดินออกไปแล้วแบบโบกจะขวางผมจะไม่ให้รถผมผ่านอย่างเดียวอะแล้วแบบพวกคุณลองคิดตามกันนะครับ รถผมมาด้วยความเร็วประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อยู่ดีๆ โดนขวางกระทันหันน่ะ คิดว่าผมจะหยุดรถจะเบรกรถทันไหมครับ คือแบบ ผมว่าสักวันผมได้ชนรปภพวกนี้แน่ๆเลย ไม่ใช่ว่าผมขับแก๊ปขับเร็วอารมณ์ร้อนนะครับ ผมขับด้วยความเร็ว 50-60 นี้ก็คือเป็นปกตินะ ไม่ได้เร็วมากไม่ได้ซิ่งมากเหมือนไรเดอร์คนอื่นเลยนะครับ พวกไรเดอร์บางคนที่เขารีบทำรอบกันอ่ะ เขาบิดกันเป็นร้อยนะครับ ผมแค่50-60แล้วผมใช้ความเร็วคงที่ แล้วอยู่ดีๆ แบบออกมาขวางผมกระทันหันนะแบบ เนี่ยแบบทำมือแบบเนี้ยเราจะให้ผมหยุดกระทันหันนะแล้วให้รถตึกตัวเองออกอ่ะแบบ คือคุณโบกรถคุณเป็นรปภคุณไม่ได้ผ่านการอบรมมาก่อนเหรอครับ หรืออยู่ดีๆ คุณออกมาโบกเลยเหรอ สัญญาณมือคุณก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีๆ คุณผายมือแบบเนี้ย แล้วคิดว่ารถเขาจะหยุดกระทันหันเหรอครับ คือเจ้าหน้าที่จราจรคุณก็ไม่ใช่ คุณไม่เคยผ่านการอบรมมาเหรอ เวลาจะโบกรถให้หยุดอ่ะ ถ้าคุณเห็นว่าแบบถ้ารถมากระชั้นชิดแบบเนี้ย คุณให้รถทางตรงไปก่อน อันนี้ไม่ได้ว่าพูดสอนคุณไม่ใช่ว่าผมเคยอบรมมานะ ผมยอมรับผมก็ไม่เคยอบรม แต่อันนี้ผมพูดในแบบ คิดว่าน่าจะเป็นหลักความเป็นจริงอ่ะ คือให้รถทางตรงที่เขามาด้วยความเร็วอ่ะ ให้เขาผ่านไปก่อน หรือถ้าเกิดคุณเห็นว่ารถอยู่ไกลๆสักแบบสัก200 เมตรอย่างเงี้ยคุณค่อยผายมือค่อยโบกให้เขาหยุด ถ้าเขามาสัก100 เมตรหรือ50 เมตรแบบเนี้ยคุณให้เขาผ่านไปก่อน รถตึกคุณอ่ะ มันให้ออกเมื่อไหร่ก็ได้ แบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาโบกแบบโบกให้รถทางตรงหยุดกระทันหันน่ะ ผมเกือบชนรปภพวกนี้หลายทีแล้ว แล้วอันนี้คือผมโมโหตรงรปภตึกล็อกเล่นะครับ ตึกอาคารล็อกเล่ตรงถนนสุนทรโกษา แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ผมก็แค่ตะโกนไปว่าไม่ดูรถทางตรงเลยเหรอวะ แต่ผมตะโกนใส่เขาเลย ตะโกนใส่รถคัน รถที่กำลังออกมานะครับผมก็ไม่ได้ตะโกนว่ารปภอะไรเขานะ แต่ว่ามันเคยมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมเคยโมโหมากกว่านี้ ผมตะโกนด่ารปภทั้งที่มีลูกค้าอยู่หลังรถด้วยนะผมตะโกนด่ารปภเลยแบบ ไม่หลบกูชนนะเว้ยแบบ คือรถผมมาด้วยความเร็วอ่ะอยู่ดีๆจะมาบอกให้หยุดแล้วจะให้รถตึกตัวเองออกอ่ะคือแบบ คือคุณปล่อยให้รถผมผ่านไปก่อนก็ได้แล้วคุณค่อยให้ตึกรปภแบบค่อยให้รถ ตึกของคุณออกอ่ะ คุณเป็นรปภอ่ะคุณชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอ่ะแต่นี่คุณจะทำให้มันเกิดอันตรายเหรอครับ แล้วถ้าเกิดว่ารถชนถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดผมชนกับรถในตึกของคุณที่กำลังออกมาคุณรับผิดชอบไหมอ่ะ หรือจะให้ผมพุ่งชนใส่คุณเลยไหมพวกคุณรปภทั้งหลายที่โบกรถโดยไม่ดูรถทางตรงอ่ะ ผมว่าสักวันผมได้ชนแน่ๆครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปด่า everything ครับเป็นชื่อรายการเลยชื่อรายการว่าด่า everything EP 1นะครับ ผมยอมรับว่าผมอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกโมโหหน่อยๆผมก็ด่าไว้ก่อน ก็ถูกผิดค่อยว่ากันอีกเรื่องแต่ผมด่าไว้ก่อนเป็นคลิปด่า everything EP 1นะครับ ก็ฝากทุกท่านกด ถ้าใครชอบนะครับผมไม่ได้บังคับนะแต่ถ้าใครคิดว่าชอบหรือจะให้กำลังใจผมกดไลค์คลิปนี้ก็ได้ครับ กดไลค์ไม่ต้องแชร์หรอกคลิปเนี้ยกดไลค์อย่างเดียวหรือไม่ก็กดดูให้ยอดวิวมันขึ้นก็ได้ครับผมไม่ต้องไลค์ก็ได้ผมไม่หวังยอดไลค์ผมหวังแค่ยอดวิวให้ยอดวิวมันขึ้นบอครับดูให้จบคลิปแล้วให้ยอดวิวมันขึ้น ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ก็ได้ครับแล้วก็ถ้าใครยังเห็นคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผม สำหรับผมฟลุกหรือเบลขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย